เออสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับนะ เกิดอะไรขึ้นป้าฝากจะโดนอีกแล้วนะครับ ท้ากันนะครับ ท้าดื่มน้ำสาบงสาบานกันแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ กับหนุ่มร้อยเกินนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะครับหนุ่มร้อยเกินบอกว่าอะไรโพสต์ในชุมชนชุมชนแล้วเจอกันนะครับ ที่สอนอเลิงนกทา <laughs> เออ มันจะเป็นยังไงความมันกำลังจะบังเกิดนะครับเนาะของขวัญกล่องใหญ่จริงๆโอ้ตายแล้วนะครับนะโอ้อยู่ดีบว่าดีเนาะโอ้ป้าฝากก็โพสต์เหมือนกัน โอ้ยตายแล้วนะจะดื่มน้ำสาบงสาบานกันตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ ไปเจอกันที่สอนอเลิงนกทา
อ๋อป้าฝากบอกว่าใครที่เชื่อถือไม่ได้สนอง
โอ้ฮะ ฮะ
ป้าฝากเพิ่นว่า
โอ้ใครที่เชื่อถือไม่ได้ป้าฝากบอกโอ้ยตายแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ยกำกำบ่ต้องเบจริงๆ <laughs> บันเทิงล่ะครับงานนี้เนาะคอยเบ้าอยู่นะครับ พี่น้องพอเกิดเรื่องเกิดราวปุ๊บอีนี่จะช่วยไหมครับ อีนี่สิช่วยบอกครับ
มัน
นะ
มันมันจะหาใครคนใดคนหนึ่งออกมาเป็นปากเป็นเสียงแทน
เอ อ นี่แหละครับ มันจะหาคนใดคนหนึ่งออกมาเป็นปากเป็นเสียงแทนมัน
มันนี่ก็จะมีเรื่องมีราวจะสิแหละ
นะครับ มีเรื่องมีราวปั๊บ ไม่รู้ค่ะ
ทิ้งปุ๊บ
ไม่เกี่ยวค่ะ งงหมดแล้วค่ะ จะทำงานนะคะ จะสร้างบ้านค่ะ ไม่มีเวลาไปใส่ใจใครหรอกค่ะ ไม่ค่าหรอกค่ะ นาน บาทนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> พอมีเรื่องมีราวปุ๊บให้บาทนี้อ่านะร้อยเกินก็พูดอยู่นะนะป้าฝากอย่าร้องนะอ่านิดๆหน่อยๆอย่าร้องนะก็บอกนะ อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆคอยเว้าอยู่ป้าฝากเอ้ยเนาะด้วยความปรารถนาดีด้วยความเป็นห่วงอย่าไปยุ่งกับเขานะอ่าใช่ไหมล่ะเอออย่าไปยุ่งอะไรกับเขาน่ะนะเจ้าบ่ทันเขา ไม่ทันเขาพี่น้อง เอฟ ซี นะพอมีเรื่องมีราวมีคดงคดีมาคิดว่ามันจะช่วยหรือครับนะเนี่ยใช่ไหมบัดนี้ ถ้าได้เดินทางไปนู่นนะบันเทิงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะคิดว่ามันจะพาไปฟรีๆเหรอครับ <laughs> อ่าช่างตั้มคือเบ้าคักเออเบ้าคือคักบอกคิดว่ามันจะพาไปซื่อๆติครับ ฝันนะครับ <laughs> เออนะหนูหนูคนบ้านๆอยู่เมาะเมาะแม่แม่บ่ยุ่งกับไผ <laughs> ฮ่า โอ้ยตายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะไปหาเหาใส่หัวนะครับมันบ่ทันเขา
อืม
แม่นบ่ล่ะนะ
อ๋อ
คือมหกรรมในการยืมปากนะครับนี่นี่นี่เป็นยังไงล่ะ
ไปลบออกแล้วนะโพสต์นั้นน่ะ
ฮะ
จากโพสต์โพสต์เนี้ยเขาแคปได้
โอ้ เขาแคปได้พี่น้องตายแล้วต้นฉบับใช่ไหมล่ะ
อืมเอา เอารูปเขาไปขึ้นโพสต์
อ๋อ
นี่ไงอ่า
อ๋อเอารูปเขาไปขึ้นโพสต์ โอ้ตายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
แล้วก็โพสต์
เขาลบแล้วใช่ไหม
เออตัวนั้นเอาปิดห้น้า
โอ ไปเปิดศึกกับเขาเองพี่น้อง เอฟ ซี แต่ไปปิดหน้าตรงนี้ใช่ไหมปิดตรงปากตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้คือต้นฉบับ
อันนี้คือต้นฉบับนะครับของเขานี้พรุ่งนี้เจอกันที่สภ.เลิงนกทานะครับผม จะหาว่าผมใจร้ายนะครับป้าฝากนะครับ อ่า ใครส่งให้ป้าฝากโพสต์ ก็รับผิดชอบก็ได้แล้วก็แล้วกันนะลบไม่ทันแล้วนะครับ ลบไม่ทันแล้วนะครับป้าฝากนะครับโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่ดีบ่ว่าดีพี่น้องแล้วก็ผัวดาหัวหยิก ใครสั่งล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี โพดเลือดเอ้ยเอ้ยโพดเลือดโพดเลือดเจ้านะโพดเลยโพดเลย เอฟ ซี มาเบิ่งเจ้าดอก เอฟ ซี ยังสิซอยเจ้าดอก <laughs> เอ้ยเอ้ยเสื้อคอยนี่ ซอยคอยเอ้ยซอยเสื้อคอยนี่เอาเลือดเอาเลือดโพดเลยโพดเลย นั่น จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่เอาโลดเอ้ยโพดเลยเสื้อคอยนี่เสื้อคอยโลด จัดการมันอย่าปล่อยมัน จัดการมันเลยโพดเลยเสื้อคอย <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออไปเสื้อไปเสื้ออีหยวก <laughs> ไปเสื้ออีหยวกครับนะเป็นจังไหนแอดมินมันโดนมันซอยอย่างบอ เป็นยังไงครับตอนนี้ไม่เอ่ยถึงกันเลยครับออกมาปกป้องมัน เพราะอะไรครับมหกรรมในการยืมปากไงครับเพราะตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาใช่ไหม อะไรครับถึงได้มารับ เคราะห์รับกรรมแทนเขาออกมาปกป้องเขาจะช่วยอะไรครับรอดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้ เออนะครับอย่าร้องก็แล้วกัน ร้องไห้ออกไหลคักๆวันนี้น้ำตาป้าฝาก <laughs> โอ้ย โพสโลดโลดเดี๋ยว เอฟ ซี กะสิโอนมาช่วยเจ้าดอกเออโพสโลดครับผมเอาเข่าเจ้าเขานะ นะครับนะ นี่แหละครับคือเกิดอะไรขึ้นเกิดจากมหกรรมในการยุการแย่ไงพี่น้อง เอฟ ซี มหกรรมในการยืมปากหัวพระท่านเอาเลยบ่น้อง เอาเลยพี่จัดเลยพี่จัดเลย โพดเลยเดี๋ยวนี้จัดเสื้อน้อง เออจัดไปเลยโพดเลยทันที เอารูปเขาขึ้นไว้เขาก็จัดให้เท่านั้นตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ลบแล้วครับไม่ทันครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยนะครับท่านมากิน เออ อยู่ซื่อๆกับบ่เป็นเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับจะจะบ่ทันเขาเนาะนะครับไปอยู่ในหมากในเกมเขา นะครับเนาะ ก็คือว่ากกไม้เนาะคือสิว่ามันแหง แหงแก่แหงแกนหลายเนาะ <laughs> คนบัดเฒ่าแล้วบัดหัวงอกเนาะบัดกกไม้บัด อายุแก่อันมันอันอายุมันแก่บัดแก่หลายนะพี่น้อง เอฟ ซี ต้นไม้นะ <laughs> ยุยุแย่ให้เขา อ่าทะเลาะกันให้เขามีปัญหากันกันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจบ่ค่อยเว้านะ โอ้ยคือว่าสิคือสิเป็นกกไม้เนาะ อ่าแห้งเฒ่าว่าแก่นหลายแห้งหูจักเนาะโอ้ยก็บ่ทันเขาบ่ทันเหลี่ยมเขาพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่ทันเหลี่ยมเขานั้นเราจะเดินทางอยู่ได้บัดนี้ ถ้าเป็นคดงคดีความไปสิซอยบัดนี้ เอฟ ซี ใส่สิมาซอยแม่นบ่ อ่านะครับ ตัวเรานี่แหละนะ อ่าที่พึ่งพือพึ่งพาตัวเราเองนะพี่น้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ อืม อยู่ซื่อๆอยู่ดีบ่ว่าดีแบบไปโพดลบบ่ทันเขาว่าแล้วเจอกันนะป้าฝากนะ เออเจอกันนะป้าฝากนะ ว่าบางยานี่เขาก็มาถามดิ อ่า ชาวบ้านที่อยู่อ่าหมู่บ้านกกกล้วยคะ รู้สึกยังไงคะกับคดีนี้คดีคล้ายๆกันอ่าเพิ่นก็เว้าจังสั้นจังซี่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ <laughs> มาถามชาวบ้านที่อยู่กกกล้วยนะ อ่าอะไรครับน้องอลิสอเลิศนะนะเออนะ เขาก็โอ้ยเลนมาถามฮอดพี่แหละครับบาดนี้ <laughs> โอ้ยเขาว่าเนาะกิน เออ อยู่ดีบ่ว่าดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เนี่ย เมื่อวานเห็นยกมือไหว้ ช่วยอยู่นี่ว่า <laughs> สิไปช่วยจังได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะ ห้ามให้นั่นนั่นนั่นนะเอออย่าไปให้เด้อนะเออนะ เออได้สมได้ดังสมใจอีก <laughs>